เดี๋ยววันนี้นะคะนักเรียนครูเจนจะฝากแบบฝึกหัด ที่ 5 นะคะหน้า 76 ไว้ให้นักเรียนได้ทำกันแบบตื่นเต้นค่ะ ข้อ 2 นะคะ ให้นักเรียนดูโจทย์ได้เลย แบบฝึกหัดที่ 5 หน้า 76 ข้อ 2 นะคะ ให้นักเรียนเติมสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ สิ่งที่โจทย์ถามนะคะนักเรียน หาคำตอบโดยวิธี ง่ายไหมคะนักเรียนดูตามตัวอย่างได้เลยนะคะ และประโยคสัญลักษณ์คือ แบบนี้นะคะนักเรียน คำตอบคือเท่าไหร่ให้นักเรียนลองไปบวกกันดูนะคะ
อยากโดนช้อนแกงว่ะ
และสุดท้ายนะคะนักเรียนเราต้องตรวจคำตอบด้วย โดยการเอาจำนวนมาสลับที่กัน แบบดังตัวอย่างที่ครูเจนมีให้ดูเลยนะคะ
อยากโดนช้อนแกงว่ะ